สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันอาทิตย์ที่ สามสิบ เมษายนครับ กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม ขาเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี คำคือวันอาทิตย์นี้ยังมีมาฝาก สาม อี พี นะครับ อี พี หนึ่ง สองคู่ในศึกพรีเมียร์ลีก อี พี สอง สองคู่ในศึกพรีเมียร์ลีก และ อี พี สาม สองคู่ในศึกลีกเอิงกับบุนเดสลีกา ตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สาม แกลกมงฟุตกับแรง บัวบวกกับไม้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่มารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นกับเกมคู่แรกกันเลยครับ เช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคป แกลกมงฟุตกับแรง ลีกเอิงฝรั่งเศสแข่งขันกันตอนสองทุ่ม สนนราคาให้ทีมเยือนแรงบุกมาต่อที่ปอปาลบห้า แกลกมงฟุตครับเป็นทีมอันดับที่แปดแรงเป็นทีมอันดับที่เจ็ด แต้มห่างแค่คะแนนเดียว ก็เรียกว่าแย่งอันดับกันโดยตรงนะ ผลงานแข่งพุทธเจ้าบ้านครับห้าเกมเราสุดชนะสี่แพ้หนึ่ง การลงทุนกำไรสี่เกมขาดทุนหนึ่งเกม ยืนแดนบวกแบบเต็มๆนะนั่งเหลากิน เอ็ม เค ได้เลยด้วยซ้ำหรืออย่างน้อยก็มี เค เอฟ ซี ชุดใหญ่ พิซซ่าก็ได้ ส่วนแรงที่อันดับดีกว่าชื่อชั้นดีกว่าแต่ว่าผลงานห้าเกมหลังดูเบาลงไป ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สาม การลงทุนกำไรเกมเดียวที่เหลือขาดทุนหมด เทียบกันแล้วก็เห็นได้ชัดว่าแกลกมงฟุต ทีมที่ไปรองในแง่ของชื่อชั้นทีมดูดีกว่าทั้งผลงานและการลงทุน ประกอบกับเป็นการลงเล่นในบ้านด้วย การเจอกันสี่ครั้งอ่าขอไปห้าครั้งเนี่ย ห้าครั้งหลังผัดกันแพ้ผัดกันชนะทีละสองครั้ง เสมอกันไปหนึ่งครั้งเพราะนั้นข้อมูลพื้นฐานดูยังไงแกลกมงฟุตก็ไม่เป็นรอง ดูดีกว่าด้วยซ้ำอย่างที่บอก ตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย วันนี้เจ้าทั้งห้ารายครับในเรื่องของราคาพูเลือกโอกาสเสมอมาเป็นอันดับที่หนึ่งครับ ปรับราคาลดลงหมดเลยทั้งห้าราย ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเสมอนะ ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องแรง และปรับราคาเพิ่มขึ้นช่องในบ้านสี่ลดลงหนึ่ง หลักๆก็คือโอกาสเสมอนั่นแหละ แฮนดิแคปเป็นราคาแรงบุกมาต่อที่ปอปาลบห้า ปอปาลบสิบคงประมาณนี้แต่เป็นฝ่ายบุกมาต่อปอปา ซึ่งเจ้าเชื่อใจเจ้าบ้านบอลรองปรับราคาลดลงทั้งหมด ในขณะที่ทีมเยือนบอลต่อปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมด เพราะนั้นภูนี้แฮนดิแคปนี้อยู่กับบอลรองเจ้าบ้าน แกลกมงฟุตชัดเจน ข้อมูลพื้นฐานก็ด้วย ส่วนรองแกลกมงฟุต เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่หนึ่ง ใน อี พี สาม ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ครับ ลองแกลกมงฟุตนะ คู่ต่อมาใช้ข้อมูลสองพูโดยแฮนดิแคปโวบวกกับไมล์ บุนเดสลีกาเยอรมันแข่งขันกันตอนสี่ทุ่มครึ่งโวบวกต่อที่ปปาลบห้าขออภัยปปาลบสิบ โวบวกอันดับที่เก้าไมล์อันดับที่แปดแต้มห่างกันอยู่สองคะแนน ก็ตัดแต้มกันเองโดยตรงเหมือนกันสำหรับเกมคู่นี้ ผลงานโดยรวมถือว่ากลางๆด้วยกันทั้งคู่นะ โวบวกห้าเกมหลังสุดชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่ง การลงทุนกำไรสองเกมครึ่งขาดทุนสองเกมห่างลงกบหนี้แล้วยังยืนแดนบวก พอมีค่า เอ่อมาม่าได้ ในขณะที่ไมล์ห้าเกมหลังสุดไม่แพ้เลย ชนะสองเสมอสาม แต่ในแง่การทุนกำไรสองเกมเจ้าหนึ่งเกมขาดทุนสองเกมห่างลงกบหนี้แล้วก็จับชน ก็จะเห็นว่าทั้งสองทีมเนี่ยเหนียวแน่นแพ้ยากด้วยกันทั้งคู่แหละ ผลงานถือว่าใกล้ๆกันเลย ทีมหนึ่งชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งทีมหนึ่งชนะสองเสมอสาม การลงทุนทีมหนึ่งมีกำไรนิดนึง อีกทีมหนึ่งก็ไม่ได้ไม่เสีย อันดับก็แทบจะติดติดกันอันดับห่างแต้มห่างแค่สองคะแนน การเจอกันของทั้งสองทีมนี้โวล์ฟบวกชนะสามครั้ง ไมล์ชนะสองครั้งนี่คือการเจอกันในห้าครั้งหลัง ก็ก้ำกึ่งก้ำกึ่งนะ สองพูดูแฮนดิแคปเจ้าทั้งห้าราย วันนี้เจ้าทั้งห้ารายเลือกไปที่โอกาสเสมอ สี่จากห้าปรับราคาลดลงในช่องนี้โดดเด่นชัดเจนที่สุด ในขณะที่เจ้าบ้านและทีมเยือนปรับลดลงสองเพิ่มขึ้นสาม กำกำกึ่งกึ่งพอกันทั้งเจ้าบ้านทั้งทีมเยือน หลักๆก็คือโอกาสเสมอ แฮนดิแคปเป็นราคาบวกบวกเจ้าบ้านต่อที่ปอปา เรทนี้เจ้าทั้งห้ารายปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องบนต่อ และปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องบนรอง เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้บวกบวกกับไมล์ เจ้าเลือกที่จะเชื่อใจบอลรองไมล์มากกว่า ในโอกาสเสมอและโอกาสบอลรองนะ เพราะนั้นดูพูดูแฮนดิแคปและข้อมูลพื้นฐาน สวนรองไมล์ครับ เป็นทีเด็ดตัวเน็ตสุดสิบดาวตัวที่สองใน อี พี สาม ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ สรุปเลย อี พี สาม สองคู่ง่ายๆสบายๆ คู่แรกในศึกลีกเอิงแกลกมงฟุตกับแรง แรงบุกไปต่อรองเจ้าบ้านแกลกมงฟุต คู่ที่สองครับ มัวบวกกับไม้เจ้าบ้านต่อสวนรองไม้ นะเป็นสิบดาวตัวที่สองครับ นั่นคือสองคู่ใน อี พี สาม ส่วนใครยังไม่ได้ฟัง อี พี หนึ่งและ อี พี สอง ในส่วนของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ รบกวนติดตามด้วย ขอบพระคุณครับ สวัสดี